คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาดูกันต่อที่หวยลาวสตาร์นะคะ มัดรวมทุกลาววันที่ ยี่สิบสอง นะคะ สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนแล้วก็เลขชุด สาม ตัวนะคะ ก่อนอื่นที่ไปดูแนวทางนะคะ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนเนาะ สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆต้อมให้เด่นที่ สี่ และ หนึ่ง นะคะ วิ่ง สี่ รูด หนึ่ง มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ลาวทีวีนะคะ หกแปดหนึ่ง นะคะเพื่อนเข้าตัวกลับค่ะ แตกตัวกลับนะคะ แล้วก็ สอง ตัวล่างนะคะ ห้าสอง ห้าสอง ไม่เข้านะคะทุกคน ห้าสอง ไม่เข้าลาว เอช ดี นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะเพื่อนเข้านะคะ ตัวกลับเนาะ ส่วน หกแปด นะคะ ไม่เข้าเนาะ มาดูที่ลาวสตาร์นะคะ สองเก้าสอง ไม่เข้านะคะ แปดศูนย์ ไม่เข้าเนาะ มาดูลาวจำปาสักนะคะ ห้าเจ็ดศูนย์ นะคะเพื่อน เข้าตรงๆนะคะ ห้าเจ็ดศูนย์ เนาะ ส่วน สองห้า นะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะมาดูลาวสามัคคีค่ะ เจ็ดสี่สี่ เนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขสี่นะคะ ก็เข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเนาะ มาดูสองตัวล่างนะคะ หกเจ็ด นะคะ เพื่อนๆไม่เข้านะคะ แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะคะ เจ็ดหก ไม่เข้านะคะ เก้าหก ไม่เข้านะคะ มาดูลาวสตาร์ วี ไอ พี ออกตัวเดิมเนาะ อันนี้ก็เข้าตรงๆนะคะ แล้วก็ หนึ่งสี่ นะคะ เข้าตรงๆค่ะเพื่อนๆ ลาวช่วงดึกนะคะ ก็เข้านะคะเพื่อนๆเนาะ สูตรวัดดวงค่ะ เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เข้าเยอะอยู่นะคะ มาดูของวันที่ ยี่สิบสอง กันเลยค่ะ เด่นนะคะทุกคน เด่นจะเป็นเลข ห้า กับเลขสองนะคะ เลขห้ามีห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ห้าห้านะคะแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าค่ะ ส่วนเลขสองมีสองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสี่สี่สอง สองแปดแปดสองและสองเก้าเก้าสองนะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขเก้านะคะ มี เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสี่สี่เก้านะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าและตัวสุดท้ายเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนเก้าเก้าเนาะชอบก็ตามได้เลยนะคะส่วนใส่วิ่งรูดนะคะเพื่อนวิ่งเลขห้ารูดเลขสองนะคะ วิ่งเลขห้ารูดเลขสอง มาดูเลขสามตัวกันต่อนะคะ สามตัวเนาะ เราเข้านะคะเป็นตัวกลับเนาะของเรา วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆต้องให้ที่เก้าหกเจ็ดนะคะเราแตกตัวกลับเนาะ ต้องให้เก้าหกเจ็ดนะคะออกเก้าเจ็ดหกนะคะเพื่อนๆอันนี้ลาวทีวีเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ ก็ว่าเสียดายแล้วแต่เราก็มาเข้าตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคนะคะ เนาะเข้าเป็นตัวกลับนะคะ ลาว วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆ เรามาดูนะคะของวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันนี้นะคะวันที่ยี่สิบสองเนาะต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะเพื่อนมาดูชุดแรกกันเลยค่ะ ศูนย์สองศูนย์นะคะกันไว้เนาะต้องให้เมื่อวานที่ศูนย์ศูนย์สองนะคะไม่มาเนาะ กันวันนี้ไว้นะคะแล้วก็ศูนย์เก้าสี่นะคะ หนึ่งสามแปด หนึ่งสี่สามนะคะ สี่สองแปด หกศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้านะคะและตัวสุดท้ายเนาะแปดแปดหนึ่งนะคะ ชอบก็แคปหน้าจอแล้วซื้อตามได้เลยนะคะเพื่อนๆคะแล้วอย่าลืมตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย